น้องเลย กูขอสารพิษไว้
เอาว่าล่ะขอหลวงพ่อ
ยอดอวบเลยมึง
ฮะ
ยอดอวบเลย
เอาว่าล่ะ
เพื่อ มึง กูกูสอยมามึงหยิบมึงเด็ดนะมึงเด็ดนะ เอานี่ไปกิน
ใครใครบาปกว่ากันวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ
มึงสอยกูเด็ดใครบาปกว่ากันไอ้เหี้ยเอาให้มันเท่าๆกันนะ
<laughs> พอกันละมาด้วยกัน
เฮ้ยขอหลวงพ่อก่อนดิหลวงปู่ก็ไม่หวงหรอก
อะไรนี้มันไม่ได้เขตหรอกนี่อันนี้มันของคลองเขาอืม
ฮะ ของคลองหรือของวัด
ของคลอง
มึงเอาดีๆนะ ใช่เหรอ
วัดเขามาทำที่ปล่อยปลาให้เฉยๆปล่อยอาหารปลาเฉยๆ
เออเอาเอา นะเพื่อนกูเอาจริงนะน่ะ
มึงไม่ต้องเลยมึงมึงถ่ายทุกช็อต
ดี เอาลงไปดิ
ถ่ายเขาไอ